สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุลม Alisa Magiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำการส่องแฟนเก่าของเพื่อนๆชาวธาตุลมกันนะคะ เป็นคลิปประจำช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ 1-15 พฤศจิกายน 2564 นะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ คือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ตุลและก็กุมนะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านแบบทั่วไป General Reading นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ดูเพื่อนำไปปรับใช้เท่านั้นนะคะ แม่หมอขออนุญาตเปิด Main Energy นะคะ พลังงานของเพื่อนๆก่อนนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลมปักนี้เป็นยังไงเอ่ย ความสัมพันธ์เป็นยังไงเอ่ย พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ มีไพ่ Six of Wands มีไพ่9ถ้วย 10 ไม้ และ The Horn God ค่ะ เอาละค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ ได้เป็นไพ่ คิงถือเหรียญนะคะ เพื่อนๆเองนะคะ ในปักนี้อาจจะมี เขาเรียกอะไร มีความรู้สึกเนาะ คิดถึงใครสักคนหนึ่งนะคะ คนที่ คุณยังแบบ มีความผูกพันนะคะ ยังห่วงใย ห่วงหาทรอยู่นะคะ ยัง มีบ้างนะ ที่เราแบบอาจจะอยากแบบนึกถึงเขาเนาะ อยากรับรู้ว่าเขาเป็นยังไง นะคะ บางคนแบบได้แต่คิดถึงนะคะ แต่ทำอะไรไม่ได้เนาะนะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเรานะคะ ต่างคนนะคะ ก็ต่างเลือกเดินนะคะ ออกไปแล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นเพื่อนๆหรือเปล่าคะที่เดินออกจากความสัมพันธ์นี้เนาะนะคะ Six of Wands นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนเลือกตัดสินใจเดินออกมาเองเนาะนะคะ ไพ่สลับฝั่งกันได้เป็น vice versa นะคะ บางคนเขาอาจจะเป็นคนเดินออกไปเนาะนะคะ แต่มันเป็นการตัดสินใจนะคะ ที่จะวางนะคะ วางความรู้สึกที่เหนื่อย นะคะ ความเหนื่อยล้า หนักอกหนักใจนะคะ ตอนที่มีอยู่นะคะ อยู่ร่วมกันก็มีความรู้สึกดีๆแหละเนาะ มีความสุข แต่มันมีความทุกข์ด้วยนะคะ มันดูหนักเนาะนะคะ เราอาจจะมีความคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากไหมนะคะ ในบางคนเองเนาะ บางคนอาจจะคาดหวังเยอะ คาดหวังสูงนะคะ แต่ว่าพอคาดหวังสูงแล้วแต่ feedback นะคะ หรือว่าสิ่งที่ได้รับตอบกลับอะค่ะ มันไม่เป็นอย่างที่ใจเราต้องการเนาะนะคะ บางคนอาจจะแบบเลือกแบบ เหนื่อยนะคะ ขอวางกองไม้เท้ากองนี้ลงนะคะ บางคนเนี่ยไพ่คิงถือเหรียญ คือบางคนเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง บางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว บางคนเป็นหัวหน้างานนะคะ บางคนเป็นคนที่จะต้องแบบ ดูแลคนอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากเรื่องของความรักเรายังต้องรับผิดชอบหน้าที่อื่นๆด้วย เรียนหนัก ทำธุรกิจเนาะนะคะ หรือบางคนแบบมีอะไรหลายอย่างให้เราโฟกัสนะคะ เรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ทีเนี้ยพอ พอความรักมันดูเหมือนกับ เราแบบ เราเริ่มจริงจังเนาะเราเริ่มอินนะคะ มันมีความหนักอกหนักใจเกิดขึ้นหนึ่งในเหตุผลนะคะก็คือหนึ่งเราทำงานหนักนะคะ เราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของงานเรื่องของการเรียนเราด้วยนะคะ เรื่องชีวิตส่วนตัว อีกกรณีนะคะไพ่9ถ้วยสื่อถึงว่าเราอาจจะเจอคนรักที่มีเสน่ห์ด้วยนะคะ คนรักอาจจะมีคนเข้าหาเยอะ อาจจะเป็นคน friendly นะคะ ชอบออกสังคม หรือคนรักอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกมีทางเลือกของเขาด้วยนะคะ ในบางคู่บางคน คนรักมี choice นะคะ คนรัก อาจจะเป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองนะคะ คือบางคนอาจจะดีลอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ทีเนี้ยความรักความสัมพันธ์นะคะ มันมีเรื่องของความหึงหวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเนาะหน้าไพ่ขึ้นแบบนี้นะคะ มีเรื่องของการที่อยากจะเข้าไปควบคุม control กันและกันนะคะ แต่ทีเนี้ยคืออาจจะเป็นคู่รักที่มีอีโก้ทั้งคู่ด้วยนะคะเนาะในบางคู่บางคนนะคะ คนรักก็อาจจะแบบไม่ค่อยยอมเราสักเท่าไหร่ไหมนะคะหรือเราเองอาจจะไปควบคุมเขามากไหมนะคะ อันนี้ในบางคู่บางคนเนาะนะคะ มันก็เลยมีเรื่องของความดึงชักเย่อกันนะคะ ดึงไม่ค่อยมีใครยอมใครสักเท่าไหร่ ก็เป็นไปได้ในบางคู่บางคนนะคะ ในบางคนเองนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของเวลาเนาะนะคะ ที่ไปให้ความสนใจเรื่องอื่นๆมากกว่าคนรักและคนรักรู้สึกน้อยใจนะคะ ก็ตัดสินใจเลือกเดินออกไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ คนรักดูเหมือนกับมีช้อยอ่ะ มีทางเลือกมีตัวเลือกนะคะ ตัวเราเองก็มีทางเลือกมีตัวเลือกด้วยเนาะนะคะ ในบางคู่บางคนนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ก็คนก็เข้าหาเยอะ ถ้าบางคู่ไหนที่เป็นเรื่องของความหึงหวงก่อนนะแม่หม่อมมองว่า มันมีความไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ พอเกิดความไม่ไว้ใจเกิดขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูเหนื่อยนะคะ เหมือนแมววิ่งไล่จับหนูอะค่ะนะคะ ก็ ไล่ตามกันไปเรื่อยๆนะคะ คนที่เพื่อนๆเคยดีลอยู่ด้วยนะคะ เขาเป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถ เขาอาจจะรับราชการทหารตำรวจเนาะ อาชีพของเขานะคะ หรืออาจจะเป็นนักการเมืองก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคน หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ เจ้าของกิจการขนาดใหญ่นะคะ หรือเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงอะค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ในปักนี้เองนะคะ เพื่อนๆมีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมเนาะนะคะ ขอดูพลังงานของคนใหม่ๆหน่อยนะคะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในลักษณะยังไงเนาะนะคะ พลังงานตัวตนของคนใหม่ๆนะคะ มีไพ่4เหรียญ อัศวินถือเหรียญ สองเหรียญ เหรียญมาเยอะจัง สองดาบ และ อัศวินถือถ้วย คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้าง ชอบเก็บสะสมนะคะ สะสมสมบัติ สะสมสิ่งของนะคะ เป็นคนที่หนักแน่นอดทน ชอบเก็บเงินบริหารจัดการการเงินในชีวิตค่อนข้างดีนะคะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องรอคอยหน่อยนะคะ เพราะว่า คนคนนี้ดูเหมือนกับเขาอะค่ะ ยังอยู่ใน การเลือกคนเนาะ เลือกคนรักนะคะ สองจิตสองใจ ตัวเลือกทางเลือก อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน และยังเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ก็ได้นะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ถือถ้วยเข้ามาขอโอกาส นะคะ แต่ถามว่าการเริ่มต้นในปักนี้มีไหมก็อยู่ที่ตัวเราเนาะนะคะ เพราะว่า หน้าไพ่ดูเหมือนกับเขาก็ยังคงไม่ขาดซะทีเดียวนะคะ จากความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ ยังคงมีการรอคอยด้วยความหวัง คิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ ในพื้นที่ของตัวเอง คิดถึงด้วยความหวังนะคะ ว่าสักวันหนึ่งจะกลับมารีเทิร์นกันได้นะคะ สองเหรียญ สองจิตสองใจนะคะ เป็นช่วงของการปรับตัว ช่วงของการพยายามเรียนรู้ที่จะเข้าใจนะคะ และอยู่กับสถานการณ์ณตอนนี้ให้ได้นะคะ ยังมีเป็นคนขี้หึงนะ คนคนนี้น่ะนะคะ อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือว่าอายุห่างจากคุณไปเลยนะคะ ลักษณะของคนคนนี้ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ชาวกันพฤษภมังกรนะคะ อัศวินถือถ้วยเข้ามาแบบนี้นะคะ เหมือนกับเขาเพิ่งตัดใจนะคะ การตัดใจเลือกออกจากความสัมพันธ์นะคะ ที่อาจจะคลุมเครือไม่ชัดเจน ไม่มีสถานะ ยังไม่เห็นปลายทางของอนาคตนะคะ ก็เลยเลือกตัดสินใจออกมาก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเขาจะเข้ามานะคะ ก็ให้เช็คดีๆเนาะนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ค่ะ อาจจะยังไม่ พร้อมซะทีเดียวนะคะ กับความสัมพันธ์ใหม่ๆเนาะนะคะ ทีนี้เรามาอัปเดตนะคะ คนเก่าๆของเพื่อนๆบ้างนะคะ ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เรามาส่องเขากัน ขออัปเดตชีวิตคนเก่าๆของเพื่อนๆหน่อยค่ะ พลังงานตัวตนของเขาได้เป็นไพ่9ดาบนะคะ ไพ่9ดาบสื่อถึงความเครียดนะคะ ความกังวลใจ นะคะ อาจจะกำลังมีเรื่องเครียดนะคะ เรื่องเครียด บางคืนหลับๆตื่นๆ หลับไม่สนิท บางคืนนอนไม่หลับนะคะ เรื่องเครียดความคิดนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความคิดความคิดมากนะคะ1เหรียญโอเคคิงถือดาบนะคะ มีไพ่3ไม้และก็ Lady and the Lord เพื่อนๆธาตุลมนะคะ คนเก่าอาจจะเป็นชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ เป็นชาวธาตุลมด้วยกันนะคะ แล้วก็มีไพ่ดาบมาเยอะนะคะ เพื่อนๆอาจจะดีลอยู่กับชาวธาตุลมด้วยกันเองนะคะณตอนนี้อะค่ะ เขาอาจจะเจอกับความสัมพันธ์หนึ่งเนาะนะคะ ที่มันมี อะไรบางอย่างที่คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่นะคะ บางคนอาจจะมีการช่วยเหลือกันและกันเรื่องของการทำงานนะคะ เรื่องแรงนะคะ เรื่องของเวลา บางคนมีการ ช่วยกันเรื่องทรัพยากรเนาะนะคะ หรือเรื่องอื่นๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ อาจจะเจอกับเนื้อคู่สายเปย์ก็ได้นะคะ หรือว่าเขาไปเปย์คนนั้นก็ได้นะคะ แต่มันมีเรื่องของผลประโยชน์ด้วยเนาะนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คิงถือดาบ3ไม้และ Lady and the Lord ความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งที่ทำให้เครียดเนาะ Lady and the Lord คือไพ่ Lovers นะคะ การตกหลุมรักซึ่งกันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่แบบอยากเปิดเผยนะคะ ไม่มีอะไรปกปิดนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้ปกปิดอะไรนะคะ แต่ว่า เขาอาจจะอยากเปิดเผยเนาะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นที่จะต้องเก็บเอาไว้ก่อนเนาะนะคะ เพราะว่าที่เครียดเนี่ยหนึ่งนะคะ เขาอาจจะเพิ่งรับรู้นะคะ ว่าคนคนนี้ค่ะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้สื่อถึงทางเลือกตัวเลือกของกันและกันก็ได้นะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาแทรกเนาะนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะคะอาจจะเจอคนที่แบบถูกตาต้องใจถูกสเปคนะคะ แล้วก็ ตกหลุมรักกันและกันเนาะนะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่ได้มีความสุขเท่าที่ควรนะคะ ยังคงต้องมีการรอคอยอยู่ บางคนเป็นรักทางไกลนะคะ สามไม้เท้าอาจจะเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะเนี่ยนะคะ มีไพ่คิงถือดาบเข้ามานะคะ ค่อนข้างดุนะ ช่วงนี้เครียดนะคะ เครียดกับความสัมพันธ์นี่แหละนะคะ อาจจะดูแบบ เสียใจอ่ะ เหมือนกับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเทเนาะนะคะ แล้วก็เขาเองอาจจะเป็นคนที่แบบ พอรักใครก็จริงจังอ่ะ แล้วก็จริงใจ แล้วก็ทุ่มเทค่ะ ภายนอกอาจจะดูแบบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ อาจจะดูแบบไม่ค่อยจริงจัง บางคนอาจจะดูแบบเจ้าชู้ได้เนาะนะคะ คนเก่าของเพื่อนๆ แต่ว่า จริงๆเป็นคนจริงใจนะคะ พอเจอกับคนที่แบบอยากจะจริงจังด้วยก็ ล้มไม่เป็นท่าทุกทีเลยอะนะ คิงดาบ ค่อนข้างดุนะคะ ช่วงนี้นะคะ คิงดาบมากับ9ดาบ เครียดนะคะ ดูดุดุได้ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้เนาะนะคะ เขาเป็นคนที่มีอีโก้อะต่อให้เขาเจอกับ ปัญหาหรืออุปสรรคอะไรเขาก็ตามอะค่ะ ที่เข้ามาในชีวิตเขาอะค่ะ เขาก็จะแบบเข้มแข็งอะค่ะ เข้มแข็งแน่วแน่เด็ดเดี่ยวนะคะ บางทีอาจจะดูแบบแสดงออกแบบเย็นชา ดูเหมือนไม่สนไม่แคร์ ไม่เป็นไร ฉันโอเค ฉันสบาย แต่ว่า กลับมาถึงห้องก็สภาพนี้อะค่ะ เครียดนะคะ อาจจะร้องไห้ด้วยเนาะนะคะ มีความเป็นไปได้นะคะ ใจบางค่ะ ทิ้งตัวลงไปนอนเลยก็ได้ แต่พูดถึงเรื่องของโชคลาภนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีลาภลอยเนาะนะคะ เขามีลาภลอยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ถ้าเขาสามารถฝากข้อความนะคะ ให้เพื่อนๆได้เนาะเขาอยากฝากบอกอะไรกับเพื่อนๆไหมคะเขาอยากฝากบอกว่าอะไรเอ่ย1ถ้วย คิดถึงอะค่ะ <laughs> 10เหรียญ1ถ้วยเนี่ยอยากกลับมาขอโอกาสหรือเปล่าจ๊ะ โอเค รู้ใจแล้วล่ะเนาะนะคะ Strength บางคนดีลกับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มีไพ่9เหรียญ โอเค และไพ่ Tower ค่ะ สิ่งที่เขาอยากฝากบอกเพื่อนๆนะคะ คือในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ความสัมพันธ์ของเขาเนาะกับเราค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รากฐานไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ มีความไม่เข้าใจกันอะไรหลายๆอย่างนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันถล่มกันนะคะ การปรับตัวกัน บางครั้งก็ไม่ค่อยคุยกัน ไม่ค่อยหันหน้ามาปรับความเข้าใจกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างคิดไปเอง ต่างคนต่างคิดและ ตัดสินใจอีกฝั่งนึงซึ่งกันและกันอะ คือไม่ค่อยหันหน้าเข้ามาคุยกันก็ได้เนาะนะคะ Strength คือรักกันนะ เขามองว่าเขารักเพื่อนๆนะคะแต่ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันแบบถล่มกันบ่อยนะคะ หรือว่าอาจจะมาหายๆกันนะคะ มันไม่ลงตัวสักทีนึง มันรากฐานไม่แข็งแรงนะคะ บางคนแบบ เริ่มต้นความสัมพันธ์มาแบบงงๆนะคะ เนาะ เพื่อนๆอาจจะดีกับชาวเมษลัคนาเมษด้วยนะคะ ในบางคู่บางคน พ่อม่ายแม่ม่ายหรือชาวต่างชาติเนาะ ทีเนี้ยนะตอนนี้เขาเป็นโสดแล้วเนาะนะคะ คือ คล้ายๆว่าเขามีความรู้สึกว่าแบบ มีความสุขกับชีวิตนะคะ เขามีความสุขกับชีวิต นะคะ แม้ว่าเขาจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใดๆไปแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าค่อนข้างร่อแร่พอสมควรนะคะ ช่วงนี้ นะคะ 9เหรียญ เป็นช่วงเวลาที่เขาแบบปลีกตัวนะคะ ไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆนะคะ กับคนรอบข้าง เช่นไปเที่ยวนะคะ ไปเปิดหูเปิดตานะคะ ดูแลตัวเองมีเสน่ห์นะคะ กำลังตามหาคนที่จะมาเติมเต็มนะคะ ให้ไพ่ใบนี้มันเป็น10เหรียญเนาะ ขาดแค่1เหรียญเท่านั้น คือเขาเป็นคนที่ไม่ขาดความรักนะคะ ไม่ขาดความสุข เขาขาดแค่ความรักที่จริงใจเท่านั้นนะคะ เขาขาดคนที่จะมาเติมเต็มชีวิตเขานะคะ ไพ่ Strength สื่อถึง ณ ตอนนี้เขารู้สึกนะ ว่าเพื่อนๆคือคนคนนั้นนะคะ คนที่ดูแลเขาดีมากๆนะคะ Strength อาจจะผ่านเรื่องอะไรหลายๆอย่างมาร่วมกันในอดีต เรื่องร้ายๆ เรื่องดีๆ ผ่านห้วงเวลา ผ่านความทุกข์ยากมาด้วยกันก็ได้นะคะ เพราะไพ่ใบนี้คือเป็นความสัมพันธ์ที่มีบททดสอบเข้ามาเยอะ มาเรื่อยๆ แล้วก็ผ่านมันมาได้เสมอ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็นทางตัน ทุกคนก็ต้องแยกย้าย ถูกไหมคะ 10เหรียญช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาโอเคนะคะเรื่องครอบครัวมีเวลาอยู่กับครอบครัวนะคะแล้วก็อาจจะแบบดูมั่งคั่งนะคะเนาะมีโชคลาภนะคะ เรื่องเงินไม่ค่อยขาดนะคะขาดเรื่องของหัวใจนะคะ ไพ่1เหรียญยังสื่อถึงขอโทษค่ะไพ่1ถ้วยนะคะเขาอยากขอโอกาสนะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับเพื่อนๆนะคะ หากเป็นไปได้เนาะเขาก็อยากจะขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง นะคะ เพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่เข้าใจในตัวเขาหรือยอมรับในตัวตนของเขาได้ไม่ว่าเขาจะดื้อแค่ไหนไม่ว่าเขาจะทำให้เราเสียใจแค่ไหนไม่ว่าเขาจะทำตัวไม่น่ารักแค่ไหนนะคะเพื่อนๆก็ยังคงแบบอดทนนะคะแล้วก็ยอมรับในตัวตนของเขาได้นะคะตอนนี้เขารู้แล้วเนาะนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าในปักนี้ค่ะเพื่อนๆกับแฟนเก่านะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รีเทิร์นกันไหมเอ่ย มาขอดูซิ4เหรียญ The Emperor ค่ะ9ดาบ อัศวินถือดาบ7ไม้ ขอขยาย1ใบค่ะ The Tower โอเค ในฝั่งของ ตัวของเพื่อนๆเองเนาะนะคะ เราอาจจะยังเป็นห่วงเขาอยู่เนาะหมอมองอย่างนี้นะคะสี่เหรียญเรายังเป็นห่วงเขาอยู่ บางครั้งอาจจะคิดถึงเขานะคะบางครั้งอาจจะมีความรู้สึกเป็นห่วงเขาบ้างนะคะ ไพ่ Emperor สื่อถึงนะตอนนี้เพื่อนๆเริ่มควบคุมตัวเองได้แล้วนะคะควบคุมหัวใจตัวเองเริ่มเข้มแข็งนะคะเริ่มหันกลับมาควบคุมสถานการณ์ของตัวเองให้เป็นปกติแล้วนะคะ เราอาจจะเคยล้มเราอาจจะเคยล้มลุกคลุกคลานนะคะตอนนี้เราเริ่มลุกขึ้นมายืนนะคะปัดฝุ่นแล้วนะคะ เริ่มเข้มแข็งแล้วก็ลุกยืนแล้วนะคะลุกขึ้นยืนได้แล้วเนาะนะคะ ในฝั่งของเขาล่ะคะได้ไพ่อะไรเอ่ยอัศวินดาบและเจ็ดไม้นะคะช่วงนี้เขาแบบ ต้องสู้เขาต้องแข่งขันเขาต้องลงแข่งเขาต้องดิ้นรนเขาต้องบุกเบิกต้องเอาแบบ เอาตัวรอดนะคะจากเรื่องราวที่เป็นอยู่จากชีวิตของเขาสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวของเขาเนาะนะคะ บางครั้งอาจจะเครียดนะคะมีอารมณ์หุนหันพลันแล่นอารมณ์ขึ้นลงง่ายได้ด้วยนะไพ่ใบนี้นะคะเจ็ดไม้เท้าค่ะมีอะไรหลายอย่างค่ะที่เขาต้องลุยต้องฝ่าฟันนะคะมีกำแพงขึ้นมาขวางกั้นนะคะ ถามว่าใจของเขาอยากจะเริ่มต้นเนาะนะคะ แต่ลักษณะของคนคนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องเครียดหลายๆเรื่องในชีวิตเนาะนะคะ กำแพงที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นไปได้นะที่เป็นกำแพงที่เขาพยายามที่จะทลายเข้ามาหาเราไหมนะคะ หรือว่าเราบล็อกเขาไหมนะคะ ถ้าเราบล็อกเขาบล็อกโซเชียลมีเดียหรือบล็อกใจเขาไหมนะคะ เขาก็อยากที่จะทลายกำแพงนะคะ ไพ่ keyword คือไพ่เก้าดาบนะคะ ยังมีความเครียดอยู่ ยังมีควันหลงเรื่องราวในอดีตอยู่ ยังมีความรู้สึกเสียใจอยู่ ยังมีจุดยืนของตัวเอง ยังมีเหตุและผลของตัวเองที่บอกว่า มันจะต้องเป็นไปยังไง มันจะต้องเดินยังไง เราอาจจะชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองเนาะตอนนี้นะคะ ขยายใบหนึ่งได้ Tower นะคะ Tower คือความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะ toxic นะคะ ต้องอ่าน toxic บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic คือรักกันมากแต่ก็รักรักเลิกเลิกนะคะ ตัดยากตัดเย็นตัดไม่ขาด แล้วก็ เราก็อาจจะเหนื่อยใจเหนื่อยล้าแล้วล่ะนะคะ แม่หมอมองอย่างนี้ คือไพ่ keyword นะคะมันเหมือนกับ น่าจะ return กันยากพอสมควรเนาะนะคะ นะคะ แม่หมอมองว่าปักนี้ค่ะ น่าจะไม่ได้ return กันหรอกนะคะ เรามาถามไพ่ Lovers กันดีกว่าว่าไพ่ Lovers เขาอยากจะแนะนำอะไรเอ่ย แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Manifesting miracles. Your dream is soon to become reality. Trust your heart and continue to follow its guidance. เขาบอกนะคะว่าปาฏิหาริย์นะคะสามารถเกิดขึ้นจริงได้เนาะนะคะ ความฝันนะคะที่เพื่อนๆเคยใฝ่ฝันไว้นะคะกำลังจะกลายเป็นจริงในไม่ช้านี้นะคะ จงเชื่อหัวใจตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามทำตามเสียงของหัวใจของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่าง หากได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้นะคะ อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพราะเราอยากอัปเดต อยากส่องเขาเท่านั้นก็พอนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมอลิสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีเจอคนที่รักคุณและจริงใจกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ